กราบสวัสดี FC ผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับโอ้โหหายไป1สัปดาห์เต็มเลยนะครับผม นี่พอดีช่วงนี้นะครับน้ำมันใสใสมากๆเลยนะใสมองเห็นตัวปลาเลยนะครับเรามองไปนี่เห็นมันนะครับมันก็เห็นเรานะครับช่วงนี้ตักไม่ได้เลยมันมองเห็น นะพอมันเห็นเราปุ๊บมันไปเลยพวกนี้มันชินแล้วเราตักบ่อย นะวันนี้มันลุ้นกันยังพอมีตัวอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีเดี๋ยวจะพาไปตักทับทิมในกระชังเลย ลุ้นนะช่วงนี้ถ้าจะมีก็มีปลาแรดนะครับ แต่น้ำมันใส นะเรามองไกลๆดูว่าไม่ใสหรอกแต่ถ้ามองใกล้ๆอ่ะใส ลุ้นนะครับยังจะมีปลาแรดที่ตักกันอยู่หรือเปล่า ไม่มีเลย ไม่มีนะครับน้ำมันใสไป เดี๋ยวพาไปตักทับทิมดีกว่า นะไปดูทับทิมกันดีกว่าทับทิมใกล้จับมันเป็นไงเอาโอเคไป เอามาลุ้นรอบสองกันนะครับผมไม่รู้จะมีตัวให้อยู่หรือเปล่าเอ้าลุ้นกันนะครับ โอ้ย
อุ้ยตัวใหญ่มาก อุ้ย อุ้ยปูก้า
เร็ว ใหญ่จัด ดีเจใหญ่เนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โหนึกว่าจะไม่มีอะไรให้
อุ้ยเอาไปชั่งไหม
FC ดูแล้วไม่ช่างแล้วเดี๋ยวตายวันนั้นก็ตาย โอ้โห
อืม
ใหญ่อย่างเงี้ยวันนี้ สามมีสามให้เห็นแน่นอนตัวนี้
อืม
โจ้ นี่เทียบกับแขนเดี๋ยวหล่นน้ำอีก
อืม หล่นน้ำไม่เท่าไหร่หล่นเข้าไปในกระชังอะแหละ
ทุลักทุเลถ้าหล่นในกระชังรออีก4-3 เดือนจับ โอ้โหนึกว่าจะไม่มีตัวแล้ว FC ครับผมนี่
อุ้ย
เห็นไหมเนี่ย
ตื่นตระหนกมากเลยไม่ใช่ตกใจอะใจเต้นเลยอะมันใหญ่อุ้ยใหญ่อุ้ย
ใหญ่กว่าแขนโอ้โหตัวนี้ใหญ่จัด
มันดีดแรงด้วยอะ
โอเคเดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อนนะครับใหญ่มากตัวนี้ ไป
อืม
เฮ้ยดูหน้าตาน่ารักด้วย ใหญ่จัดดีเจ
เดี๋ยวระวังแรงดีด
โอ้ยใหญ่จัด โอเคนะครับผม FC วันนี้มาตักให้ดูแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยมีน้ำมันใส มองเห็นตัวนะครับเราเห็นตัวมันมันก็เห็นตัวเราเอ้าโอเคไปก่อนครับ
อืม อุ้ยป้าดูชูหน่อย ใหญ่